เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมไพมอนอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการเกมอย่างว่า อี พี ที่ สิบเอ็ด กันแล้วนะครับ ก็ อี พี นี้นะครับก็จะพิเศษหน่อยนะครับ ตัวเกมเนี่ยมาจากอนิเมะชื่อดังเลยนะครับ <laughs> ก็เห็นหน้านี้ทุกคนก็น่าจะพอรู้แล้วนะครับ ตัวเกมจะอ่าจะเป็นของอ่าตัวเกมมาจากอนิเมะของอ่านารูโตะนินจาจอมคาถานะครับ ซึ่งก็ผมว่าเยอะเยอะคนที่จะต้องรู้จักที่เคยดูอยู่แล้วนะครับ ผมว่าน้อยมากเลยใครที่ยังไม่เคยดูเรื่องเนี้ยเออการ์ตูนเรื่องเนี้ย <laughs> นะครับ ก็ตัวเกมก็สนุกอยู่นิดนึงนะ อันนี้ผมเล่นมาได้นิดเดียวนะครับ เพราะว่าโอเค ผมเข้าไปเช็คว่ามันเล่นได้ มันโอเคไม่มีปัญหาอะไรก็เอามาทำคลิปให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับ ก็เปลี่ยนแนวกันหน่อยเนาะวันนี้เจอกับซากุระเจอกับอะไรแบบนี้หน่อย <laughs> โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีโหลดกันเลยเนาะ แต่ก่อนจะไปดูเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับสำหรับใครที่เพิ่งมาดู อี พี นี้ก็เดี๋ยวผมจะบอกวิธีโหลดไว้ให้นะครับ แล้วก็ไปดู อี พี อื่นได้นะ มีเกมหลากหลายแนวให้เลือกได้เลือกเล่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีโหลดกันเลย โอเคนะครับ หลังจากที่เรากดมาไปที่ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้เนาะในใต้คอมเมนต์เนาะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้จะมีทั้งของ Android พี ซี นะครับ พี ซี ก็คือ Windows เนาะ Windows แล้วก็ Mac นะครับ MacBook ส่วน iOS ไม่มีนะครับ จะต้องหาให้ได้เหมือนกัน <laughs> นะครับ คือ iOS เนี่ยผมสังเกตแล้วไม่ค่อยมีคนจะเล่นอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่เนาะ หรือถ้ามีก็ลองคอมเมนต์มานะที่ผมจะหาให้ เดี๋ยวจะหาให้เป็น อี พี พิเศษเลย <laughs> โอเค นะครับ ก็วิธีการโหลดก็คือนะครับ ให้เรากดดาวน์โหลดด้านล่างเลย อันนี้คือไฟล์ไม่ใหญ่เนาะ สามร้อยสิบหก เมกนะครับ ไฟล์ไม่ใหญ่ ใครที่เน็ตแรงเนี่ย กดดาวน์โหลดด้านล่างเลยนะครับ สีขาวๆด้านล่าง เออ แต่ว่าถ้าใครแบบเน็ตช้านะครับ เน็ตไม่ค่อยแรงอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมั่นใจว่าตัวตัวเองเน็ตแรงหรือเปล่า ก็ให้โหลดบนแอป Mega เนาะ ก็คือให้เราไปดาวน์โหลดแอป Mega เนี้ยจาก Play Store นะครับ อ่า M E G A นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลย จากนั้นก็จะดาวน์โหลด ให้เราดาวน์โหลดมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เข้าไปสมัครแล้วล็อกอินให้เรียบร้อยเนาะ โอเค แล้วก็ให้เข้ามาที่หน้านี้ต่อนะครับ ก็คือเปิดในแอป Mega นะดาวน์โหลดปุ๊บ โอเค เขาจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้เราลงบันทึกลงในอุปกรณ์นะปึ๊บ ก็บันทึกลงในอุปกรณ์อีกครั้งหนึ่ง โอเค แต่ว่าของผมมันขึ้นว่าดาวน์โหลดแล้วหนึ่งไฟล์ เพราะว่ามันดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ โอเคไหม คือมันดาวน์โหลดไปแล้ว นะครับ มันก็เลยไม่ขึ้น แต่ว่าทุกคนเนี่ยที่ยังไม่ดาวน์โหลดเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกมาที่สามขีดซ้ายสุด เนาะ มาที่หน้าแรกแล้วก็สามขีดบนซ้ายสุดกดไป จากนั้นให้เลือกที่การถ่ายโอนนะครับ อันนี้คือ การถ่ายโอนที่เราดาวน์โหลดมาแล้วเนาะ ส่วนอันนี้ก็คือยังที่กำลังดาวน์โหลดอยู่ ทุกคนจะของทุกคนจะอยู่หน้านี้นะครับ แต่ของผมมันดาวน์โหลดแล้วเนาะ มันก็เลยไม่ได้ขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเดี๋ยวบอกวิธีการติดตั้งเลยนะครับ อืม อันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นตัวจัดการไฟล์ของ ไอ เอส ไฟล์ นะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำตามผมก็ได้นะ หรือว่าใครอยากอยากจะใช้เหมือนกันก็ให้ดาวน์โหลดมานะครับ พิมพ์ว่า อาร์ เอส ไฟล์ แค่นี้ก็เจอแล้ว นี้ชื่อเต็มของเขา อาร์ เอส ไฟล์ Explorer นะครับ ก็ ไปหาดาวน์โหลดใน Play Store ได้เนาะ โอเค ให้เราเปิดขึ้นมานะครับ จากนั้นให้ให้กดที่ด้านบนนะครับ ที่เก็บข้อมูลภายใน จากนั้นให้ กดที่ดาวน์โหลดนะครับปึ๊บ โอเค สำหรับคนที่ ดาวน์โหลด ด้านล่างสุดไอ้ตรงสีขาวๆเนี่ยไอ้คำว่าดาวน์โหลดเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงนี้เลย มันจะอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ หลังจากเรากดมาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดเนี่ยมันจะอยู่ที่หน้านี้เลยโอเคไหม นะครับแต่ว่าสำหรับคนที่เปิดในแอปเหมือนที่ผมสอนเมื่อสักครู่ที่ใช้แอปของ Mega Download นะครับ ทุกคนจะเห็นว่าเราจะมีโฟลเดอร์นี้เพิ่มขึ้นมา Mega Download ให้เรากดเข้าไปตรงนี้นะครับส่วน เอ พี เค ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนี่คือผมโหลดมาแล้วเนาะ นะครับการติดตั้งก็ไม่ยากครับติดตั้งเข้าไปได้เลยกดแล้วก็ติดตั้งได้เลย สำหรับคนที่ชื่อเพิ่งใช้ครั้งแรกเนาะมันก็จะบอกให้ยอมรับอะไรพวกเนี้ยให้เรากดยอมรับให้หมดนะครับ ก็ติดตั้งไม่ยากนะครับติดตั้งได้เลยตรงนี้เนาะแต่ผมติดตั้งไปแล้วเนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็ น่าจะไม่มีอะไรละ ง่ายนะง่ายๆเลยนะครับการดาวน์โหลดก็ เดี๋ยวรอดู อี พี หน้ากันต่อว่าเราจะ สอนโหลดเกมอะไรต่อนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ลาไปก่อนนะใครที่ มีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เนาะผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับย้ำว่าตอบทุกคอมเมนต์จริงๆผมไล่ตอบหมดทุกคอมเมนต์นะครับ <laughs> ก็ยังไงก็ฝากช่องนี้ไว้ในใจด้วยนะครับกับช่องไพมอนเนาะ ก็ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ Enjoy ครับผม